แลนสไลด์ของคุณทักษิณและอุ๊งอิ๊งเนี่ยแปลว่าคนไหลออกจากพรรคถ้านับนิ้วกันแล้วจนถึงวันนี้แกนนำและสสเพื่อไทยลาออกแล้วมากกว่า สี่สิบ คนท่านผู้ชมครับผมก็เลยจะถามกลับมาว่านี่คือสภาวะพรรคการเมืองที่กระแสมาแรงถึงขั้นจะชนะแบบแลนสไลด์หรือชนะท่วมท้นหรือเปล่าทุกพรรคอยากได้ค่าแรงขั้นต่ำเพิ่มสูงขึ้นเพื่อช่วยเหลือประชาชนแต่ท่านผู้ชมครับต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง ท่านผู้ชมครับวันนี้ถ้าไม่พูดถึงเรื่องการเมืองหน่อยก็จะตกข่าวเอาสักหน่อยดีไหมท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพูดเรื่องแลนสไลด์ท่านผู้ชมจำคำว่าแลนสไลด์ได้ไหมที่พรรคเพื่อไทยนำโดยหนูอุ๊งอิ๊งพยายามแสดงออกถึงการแลนสไลด์และแลนสไลด์ที่ตั้งใจพูดมาโดยคุณทักษิณกับคุณอุ๊งอิ๊งนั้นก็หมายความว่าประชาชนเสียงส่วนใหญ่จะเข้ามาสนับสนุนพรรคเพื่อไทยทำให้มีสสเข้ามาอย่างมหาศาลที่เรียกว่าแลนสไลด์แต่วันนี้เมื่อมาดูแล้วเนี่ยแลนสไลด์ของคุณทักษิณและอุ๊งอิ๊งเนี่ยแปลว่าคนไหลออกจากพรรคตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งท่านผู้ชมครับถ้าติดตามข่าวจะเห็นว่าบุคคลระดับแกนนำไหลออกเป็นชุดแรกๆชุดแรกๆเลยตั้งแต่ต้นเลยไม่ว่าจะเป็นคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์โภคินพลกุลพงเทพเทพกาญจนาและอีกหลายต่อหลายคนจากนั้นแกนนำระดับตัวรองๆก็ทยอยออกมาไม่ว่าจะเป็นคุณการุณโหสกุลจิรายุทธห่วงทรัพย์กลางเดือนที่ผ่านมาสสเพื่อไทยออกจากตำแหน่งสสอีกเจ็ดคนกระจายไปหลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นอุดรธานีศรีสะเกษอยุธยาพิษณุโลกกรุงเทพนครนายกนครราชสีมาถ้านับนิ้วกันแล้วจนถึงวันนี้แกนนำและสสเพื่อไทยลาออกแล้วมากกว่า สี่สิบ คนเข้าไปแล้วท่านผู้ชมครับผมก็เลยจะถามกลับมาว่านี่คือสภาวะพรรคการเมืองที่กระแสมาแรงถึงขั้นจะชนะแบบแลนสไลด์หรือชนะท่วมท้นหรือเปล่านั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะฝากให้คิดเรื่องที่สองก็ถกเถียงกันมากคือค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทเงินเดือนปริญญาตรีให้เริ่มที่ สองหมื่นห้าพัน ปรากฏว่าทุกคนก็อยากจะเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำแต่ว่าพรรคเพื่อไทยเอาค่าแรงขั้นต่ำมาล่อทุกพรรคอยากได้ค่าแรงขั้นต่ำเพิ่มสูงขึ้นเพื่อช่วยเหลือประชาชนแต่ท่านผู้ชมครับต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงไม่ใช่นำมาล่อลวงเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเสนอค่าแรงขั้นต่ำแบบประเภทต้มตุ๋นล่วงหน้า ห้า ปีหลอกคนไทยล่วงหน้า ห้า ปีอธิบายเรื่องการขึ้นค่าแรงจากที่อ้างว่าขึ้นได้ถึงหกร้อยบาทในปี สองพันห้าร้อย อีก ห้า ปีข้างหน้าในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะมีเวลาทำงานตามวาระคือ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต่เพื่อไทยดันไปบอกว่าจะได้ค่าแรงหกร้อยบาทใน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เหมือนกับการต้มตุ๋นล่วงหน้า ห้า ปีไม่ได้ทำตามที่หาเสียงในช่วงที่เป็นรัฐบาลแต่บอกว่าจะเกิดขึ้นในช่วงที่หมดวาระท่านผู้ชมครับผลกระทบที่เกิดขึ้นคือนโยบายนี้จะเป็นการทำลายเศรษฐกิจล่วงหน้า ห้า ปีเพราะการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อการลงทุนภาคการผลิตภาคอุตสาหกรรมการบริการกิจการ เอส เอ็ม อี รวมทั้งส่งผลต่อการลงทุนจากต่างประเทศในประเทศไทยทำให้ต้นทุนภาคอุตสาหกรรมสูงขึ้นบริษัทที่คิดมาลงทุนในเพื่อนไทยอาจจะเปลี่ยนใจไปลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านกันหมดผลกระทบต่อห่วงโซ่การผลิตภาคอุตสาหกรรมทั้งระบบส่วนนโยบายคนจบปริญญาตรีเงินเดือนเริ่มที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนั้นมันเป็นความคิดที่ดีผมเห็นด้วยแต่ว่า มันจะสร้างความเสียหายต่องบประมาณรายจ่ายประเทศเพราะการขึ้นค่าจ้างในภาคเอกชนจะส่งผลให้เกิดท่านผู้ชมครับต้องปรับอัตราค่าจ้างในระบบราชการไปด้วยถ้ามีการปรับเงินเดือนของข้าราชการระบบล่างก็เลยต้องมีการปรับเงินข้าราชการชั้นสูงๆขึ้นไปด้วยคือพูดง่ายๆว่าถ้าปรับต้องปรับทั้งระบบจากล่างถึงสูงสุดเกิดผลกระทบตามมามากมายท่านผู้ชมครับการเพิ่มสูงของเงินเดือนข้าราชการซึ่งอยู่ในส่วนงบรายจ่ายประจำหมวดงบบุคลากรจะไปกระทบกับงบลงทุนท่านผู้ชมครับที่เราต้องเอาไปใช้เพื่อพัฒนาประเทศอื่นๆตามไปด้วยเป็นเงาตามตัวยกตัวอย่างท่านผู้ชมท่านครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก งบประมาณมีอยู่ สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ห้าพัน ล้านบาทในจำนวนนี้ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกือบเกือบสองล้านห้าแสนล้านบาทเป็นงบรายจ่ายประจำคือยังไงก็ต้องเอามาจ่ายจ่ายเงินเดือนจ่ายโน่นจ่ายนี่ที่มีผูกพันจะต้องจ่ายหนีไม่พ้นก็จะเหลือเงินแค่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หรือราวๆ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทที่เป็นงบรายจ่ายเพื่อมาการลงทุนถ้าท่านผู้ชมขึ้นเงินเดือนข้าราชการเริ่มต้นจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไปเป็น สองหมื่นห้าพัน บาทท่านผู้ชมคิดว่างบรายจ่ายประจำที่ต้องจ่ายประจำเนี่ยมันคงกระโดดไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เหลืองบประมาณการพัฒนาประเทศช่วยเหลือประชาชนหากเกิดเหตุฉุกเฉินต่างๆนิดเดียวไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมน่ากลัวไหมท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าขึ้นไม่ได้ขึ้นได้แต่การขึ้นนั้นต้องขึ้นแบบไม่ใช่ขึ้นแบบต้องการหาเสียงผมเห็นด้วยนะครับว่าค่าแรงควรขึ้นจากสามร้อยกว่าบาทขึ้นไปเรื่อยๆแต่การขึ้นต้องมีเป็นขั้นตอนไม่ใช่จู่ๆก็มาฟาดให้เลยทันทีหกร้อยบาทแล้วพรรคเพื่อไทยก็บอกจะขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ แสดงว่าถ้าคุณเป็นรัฐบาลอยู่สี่ปีเนี่ยหกหกถึงหกเก้าคุณปล่อยให้มันเป็นตามยถากรรมแล้วคุณบอกว่าเฮ้ยเลือกตั้งใหม่สองห้าเจ็ดศูนย์ขึ้นได้แล้วหกร้อยบาทก็คือเป็นการตุนคนลงคะแนนเสียงล่วงหน้าแล้วก็ สองหมื่นห้าพัน บาทเงินเดือนนั้นมันเป็นเรื่องที่ถ้าคุณให้เอกชนปรับราชการต้องปรับด้วยและราชการต้องปรับทั้งระบบเมื่อปรับทั้งระบบแล้วงบลงทุนที่เคยเหลืออยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ งบค่าใช้จ่ายประจำที่ต้องจ่ายอยู่แล้วจะเพิ่มจาก เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็น เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ท่านผู้ชมประเทศไทยเราจะย่ำอยู่กับที่ไม่ไปไหนเลยแม้แต่นิดเดียว